โรงพยาบาล Spine and Joint โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ แห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีวิสัยทัศน์ Bring Back Quality Time มุ่งเน้นการรักษาที่ต้นเหตุ เพื่อให้หายอย่างยั่งยืน จนได้รับความไว้วางใจจากผู้ป่วยกว่า หนึ่งแสน ราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลมีแผนจะยกระดับการดูแลด้วยการเปิดโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อครบวงจร ที่มีความพร้อมด้านบุคลากรและนวัตกรรมมากขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยกลับมามีช่วงเวลาแห่งความสุขอีกครั้ง โรงพยาบาลเชื่อว่า เวลาและสุขภาพเป็นทรัพยากรที่มีค่า และไม่ต้องการให้ความเจ็บปวดมาช่วงชิงเวลาแห่งความสุขไป โรงพยาบาลมุ่งมั่นนำเสนอความเชี่ยวชาญและนวัตกรรมที่ทันสมัย เช่น เทคโนโลยี Standing เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งเป็นเครื่องเดียวในประเทศไทย ที่สามารถทำ เอ็ม อาร์ ไอ ในท่ายืน เพื่อวินิจฉัยสาเหตุของโรค และเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ใช้ เอ ไอ ช่วยวางแผนการจัดท่าผู้ป่วย นอกจากนี้ยังมีเครื่องเอ็กซเรย์ชนิดพิเศษ ที่ช่วยตรวจหาองศาของการคดของกระดูก และเทคโนโลยีการรักษากระดูกสันหลัง ด้วยการส่องกล้อง เอนโดสโคป ที่ทำให้แผลมีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งปลอดภัยและมีข้อแทรกซ้อนน้อยกว่า โรงพยาบาลยังให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะด้าน ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เพื่อให้การรักษาโรคเชิงลึกมีประสิทธิภาพสูงสุด
ที่จริงวัตถุประสงค์ไม่มีอะไรยากเลยครับ มันคือความฝันของผม อันเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยผมคิดว่าเรามีความฝันว่าอยากทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราเรียนมา ผมก็เลยมาเปิดโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ในสิ่งที่ผมเรียนมาก็คือผมเรียนมาด้าน รักษาความฟื้นฟูความพิการ เรื่องกระดูกสันหลังครับ เรื่องการที่กระดูกและข้อทำให้ร่างคนที่มีสุขภาพดีในช่วงเวลา ที่ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างขึ้นมาครับ แต่อย่างบอกครับโรงพยาบาลทั่วไปกับโรงพยาบาลเฉพาะทางต่างกันอย่างไร คนจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ที่จริงคือโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยมันมีหลายแผนกครับ resource ที่ออกมาเนี่ยมันก็จะถูกกระจายไปหลายแผนก มันก็เราเป็นคนที่เป็นหมอเฉพาะทางเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นที่สุด ของโรงพยาบาลจริง ๆ ซึ่งที่จริงอะที่สุดของโรงพยาบาลเขาเรียก excellence center นะครับก็คือโรงพยาบาลเฉพาะทางนี่แหละ การที่มีโรงพยาบาลเฉพาะทางอย่างที่ผมกล่าวไว้ว่ามันก็เหมือนวงดนตรี ว่าที่จริงเราต้องมีน้องรับที่ดีก็คือคุณหมอนะครับ อันต่อมาก็คือเราต้องมีเครื่องดนตรีที่ดีก็คือเครื่องมือแพทย์ที่ตรงจุดกับจุดที่เราต้องการรักษา มันไม่ได้ต้องไปเฉลี่ยกับโรคอื่นๆ เช่นสูสันเบ็ดเด็ก เราก็เอาโรคนั้นเฉพาะ เพื่อวินิจฉัยเฉพาะเลย เพราะที่จริงเรามี economy of scale อยู่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือบุคลากรก็ต้องมีความชำนาญครับ สามอย่างเนี้ยเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ดนตรี วงดนตรีนั้นมีชื่อเสียง วงดนตรีนั้นมีเพลงที่เพราะ นักร้องนำร้องเพราะ เครื่องดนตรีดี นักดนตรีเก่ง มันก็จะเป็นให้เป็นวงดนตรีที่ excellent ได้ นี่คือจุดมุ่งหวังในการสร้างโรงพยาบาลเฉพาะทาง แล้วพอเริ่มทำโรงพยาบาลเฉพาะทางโรงหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็พบว่า โรงพยาบาลเฉพาะทางเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยผู้คนได้ประโยชน์เยอะ ได้ความรู้ที่เขาเรียกว่าได้การวินิจฉัยที่ในโรคที่ลึก ในได้การรักษาที่ราคาย่อมเยาลง เพราะเราไม่ต้องไปเฉลี่ยกับแผนกอื่นนะครับ แล้วมันทำให้สังคมโดยรวมดีขึ้น มันก็เลยรู้สึกว่าเออการทำโรงพยาบาลเฉพาะทางเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่จริงเรื่องรายได้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดฮะถ้าเราทำงานที่เรารัก มันเหมือนเรา เราไม่เหนื่อยในการทำงาน เพราะเราไปทำในสิ่งที่เรารักทุกวัน มันไม่เหมือนกับเราถูกจ้างมาเพื่อทำที่จริงการรักษากระดูกและข้อเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับ ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน อย่างแรกก็คือว่าเรามุ่งหาเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก minimally invasive technique ก็คือว่าทำยังไงก็ได้จากแผลใหญ่ เป็นแผลเล็ก จากแผลใหญ่เป็นแผลเล็กจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งก็คือพอแผลเล็กคุณก็เจ็บน้อย ใช่ไหมครับพอแผลเล็กคุณโอกาสติดเชื้อคุณก็น้อยลง โอกาสติดเชื้อน้อยลงเพราะแผลมันเล็กนะครับ งั้นโอกาสที่เสียเลือดก็น้อยลง โอกาสที่ปอแผล ช้ำก็น้อยลงนะครับ มันก็ส่งผลให้คุณฟื้นตัวเร็ว ข้อแทรกซ้อนน้อยค่าใช้จ่ายก็ต่ำครับ ซึ่งอันนี้เป็นโชคดีที่เทคโนโลยีมันเกิดขึ้น แต่ที่จริงในเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมานี้นะครับ มันก็ไม่สามารถสำเร็จได้ถ้าไม่มีคนพัฒนา คนพัฒนาก็คือคนที่มีองค์ความรู้ทางด้านนี้ครับ ที่จะพัฒนามันขึ้นมา งานเปิดตัวในครั้งนี้ที่จริงเป็นงานที่ อยากให้คนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จนี้ครับ อย่างที่ผมพูดในเวทีบอกว่า ทุกท่าน ทุกที่มางานนี้ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนี้มีความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องลงทุนอย่างเดียว มีทั้งกำลังใจ มีทั้ง connection มีทั้ง การเขาเรียก ผู้ให้ที่พบกันและเป็นผู้ให้ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรให้คำปรึกษาหลายๆอย่างร้อยเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีทั้งคนไข้ที่มารักษา ถ้าโรงพยาบาลดีแต่ไม่มีคนไข้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วคนไข้รักษาแล้วประทับใจ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำให้เกิดขึ้นในอีเวนต์วันนี้ แต่ที่จริงจุดประสงค์หลักในการทำโรงพยาบาลเอกชนเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีนะจุดประสงค์หลักในการทำโรงพยาบาลเฉพาะทางก็คือว่า เราอยากทำในสิ่งที่เรารักอยากจะทำครับ งั้นสิ่งที่อยากจะทำก็โชคดีที่มีกระแสตอบรับจาก ผู้ป่วย และโชคดีที่มันทำให้สังคมดีขึ้นด้วย อย่างที่บอกครับการมาโรงพยาบาลเฉพาะทางมีความแตกต่าง ทั้งในเชิงลึก เพราะว่าการรักษาผู้ป่วย ถ้ามองในภาพตื้น มันก็จะแค่บอกว่ามีอาการอะไรอย่างเช่นปวดก็เอายาแก้ปวดไปกิน ไม่ได้หาถึงสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่งั้นถ้าเราอยากหายขาดอย่างถาวร เช่น ถ้าคุณอยากหายปวด คุณเอาสิ่งที่มันทำให้ปวดคุณถอนออก มันถึงจะหายได้ โรงพยาบาลเฉพาะทางจะตอบโจทย์ให้ท่านได้ครับ เพราะเรามองในเชิงลึกครับ มันไม่ได้เรื่องเงินอย่างเดียว ไม่ได้อุปกรณ์อย่างเดียว มันทั้งความชำนาญของคนและทีมงานครับ ของแพทย์และทีมงาน